สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพรเช่นเดิมและเช่นเคย วันนี้มีเรื่องเม้ามอยหลายประเด็นเลยค่ะ เดี๋ยวครูชุจะเรียบเรียงแนวทาง นะคะ ตัวเลขค่ะ ครูชุมีรายงานจะมาบอกนะคะว่า โอ้โห วันนี้ครูชุได้ตัวเลขมาจากไหนเพื่อที่จะเป็นแนวทางใกล้แล้วนะคะ วันที่ สิบหก ของรัฐบาลเป็นแนวทางเพื่อที่จะไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ อันนี้ครูชุก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ครูชุจะเล่าให้ฟังว่านะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งไปเล่นที่จังหวัดชัยภูมิ โอ้โหนะคะ ผู้คนเรือนหมื่น ผู้คนมากมาย เมื่อคืนนี้นะคะ ผู้คนเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วน้องก็ใส่ชุดสีขาวของแม่ฮักบุรีรัมย์แม่ฮักบุรีรัมย์ตัดให้นะคะ ชุดสีขาวนะคะ โอ้ยสวยมากเลยนะคะ ทีนี้ชุดสีขาวมีความเป็นมาอย่างไร เดี๋ยวคุณชูจะเล่าให้ฟังนะคะ โอ้โห เมื่อคืนนี้นะคะ อื้อหือ สุดยอดมากเลยนะคะ ชุดสีขาวอันนี้นะคะ แม่ฮักบุรีรัมย์นะคะ เป็นคนตัดให้ และน้องนะคะ ได้พูดขึ้นว่านะคะ อันนี้น้องพูดเฉยๆนะคะ พูดขึ้นมานะคะว่ามีเพชรทั้งหมด แปดสิบเก้า กะรัตนะคะ หมายถึงว่ามีเพชรรัสเซียนะคะ ที่ปักในชุดนะคะ ในชุดสีขาวของแม่ฮักบุรีรัมย์นะคะ น้องบอกว่าโอ้โห มีเพชรตั้ง แปดสิบเก้า กะรัตนะคะ อันนี้ครูชุมาเม้ามอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ ว่าน้องได้อุทานอะไรขึ้นมานะคะ วันนี้ครูชุก็มีเรื่องมากมายมาเล่านะคะ และก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะ น้องนี่นะคะ โอ้โหนะคะ ถูกดึงนะคะกำลังร้องเพลงอยู่ดีๆเนี่ยค่ะ ถูกดึงนะคะ แล้วโอ้โหครูหมอนอิงสุดยอดไวมากนะคะ ครูหมอนอิงก็ผลักไปเลยนะคะ ผลักมือออกนะคะ หลังจากนั้นด้านหน้าเวทีก็ช่วยกันนะคะ ผลักมือคนนั้นออกไปนะคะ โอ้โหเนี่ยแหละค่ะ วันนี้แม่หน่อยก็มายืนหน้าเวทีนะคะ คอยมองลูกสาวนะคะ โอ้เห็นแล้วปลื้มอกปลื้มใจนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ มีครูหมอนอิงสักอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ครูหมอนอิงนี่ไวมากเลยนะคะ ครูชูครูชูครูชูจะเล่าอะไรอีก อ๋อ มีเรื่องเมาส์มอยอีกนะคะ พ่อกรรชัยเนี่ยค่ะ ได้โพสต์ลงบอกว่าถ้าเรื่องขายอ้อนะคะ ได้ห้าร้อยล้านนะคะ ได้ห้าร้อยล้าน จะบวชให้สามวันนะคะ พอบอสโจเห็นบอสโจก็โอ้สาธุสาธุนะคะ ทุกคนสาธุหมดเลยค่ะ แต่น้องนี่เลยค่ะ <laughs> น้องบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ห้ามบวชนะคะ น้องเขามีจิตสัมผัสนะคะ จิตสัมผัสเลยนะคะ บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ห้ามบวชต้องไปกับอุ๋งอิง นะคะต้องไปกับอุ๋งอิ๋งเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะโอ้โหอันนี้นะคะเขาบอกว่านะคะก็มีแบบว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยวาจาสิทธิ์อยู่แล้วมีสิ่งหนึ่งนะคะที่บางท่านก็ไม่รับรู้บางท่านก็รู้นะคะก็เหมือนกับน้องพูดออกมาเนี่ยค่ะบอกว่าไม่ให้พ่อกานต์ชัยนะบวชนะคะแต่ต้องไปกับน้องเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะหลังจากนั้นนะคะ เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้ยังไงก็โกยแน่นะคะขายอ้อเนี่ยครูชูว่าครูชูว่าพันแน่ๆเลยพันล้านแน่ๆเลยนะคะก็เนี่ยแหละค่ะเกี่ยวกับหนังเรื่องขายอ้อนะคะแล้วก็มีนะคะ มีอยู่นะคะเขาเรียกว่านะคะมีอีกลงอีกแล้วค่ะลงในเฟซนะคะลงบอกว่านะคะ อันนี้หมายถึงพระเอกฮอตดี้นะคะพระเอกฮอตดี้กับหลานชายนะคะลงบอกว่าถ้าหนังเรื่องนี้นะคะได้เกินห้าร้อยล้านจะบวชนะคะรวมทั้งตัวฮอตดี้ด้วยแล้วก็หลานชายด้วยนะคะ ทีนี้บอสโจก็บอกว่าอือหือไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวต้องไปหาฮอตดี้หน่อยนะคะบอสโจก็ไปนะถามว่าจะบวชจริงอะจริงผมจะบวชให้ทั้งหมดเก้าวันนะคะจะบวชให้เก้าวันถ้าหนังเรื่องนี้ได้ห้าร้อยล้านนะคะบอสโจก็บอกว่าอ่ะอ่ะอย่าไม่ต้องถึงห้าร้อยล้านหรอกเอาแค่สองร้อยห้าสิบล้านก็แล้วกันฮอตดี้ก็บอกได้ครับผมก็จะบวชเก้าวันที่จังหวัดศรีสะเกษและบอสโจก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวบอสโจจะเป็นเจ้าภาพให้ในงานบวชนะคะระหว่างนะคะเขาเรียกว่าฮอตดี้กับหลานชายค่ะนาคสองนาคนะคะจะไปบวชที่ศรีสะเกษถ้าหนังคายอ้อได้สองร้อยห้าสิบล้านนะคะ ทีเนี้ยก็เลยบอกว่าได้ได้ได้แต่มันมีอยู่คำหนึ่งซึ่งอุ๋งอิ๋งเคยพูดไว้ว่านะคะ บอกว่าหน้าแบ้ๆอย่างนี้แหละจะทำให้พ่อโจรวยเป็นพันๆล้านนะคะทุกคนก็เลยบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยวาจาสิทธิ์อยู่แล้วหนังเรื่องนี้นะคะยังไงก็ได้เกินห้าร้อยล้านก็โมทนาสาธุให้กับบอสโจนะคะให้ได้พันล้านไปเลยนะคะพันล้านไปเลยใช่ไหมคะนี่แหละค่ะโอ้โหนะคะงานยังไม่ทันจะเริ่มเลยนะคะมีผู้จองโรงหนังนะคะหลายรอบเลยนะคะตอนนี้นะคะเขาบอกว่าวันที่สิบหกนะคะวันที่สิบหกบวงสรวงคายอ้อนะคะวันที่สิบเก้าเปิดปฐมฤกษ์นะคะโอ้โหแล้วเริ่มเข้าโรงวันไหนเข้าโรงในเดือนพฤศจิกายนนะคะในหนังเรื่องคายอ้อนะคะโอ้ยครูชูว่าตื่นตาตื่นใจแน่ๆเลยค่ะดาราดารามาเพียบเลยค่ะยูทูบเบอร์ภาคอีสานก็มาเต็มเลยค่ะแล้วเขาบอกว่างานนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เข้ามากันเต็มเลยนะคะแล้วถามว่าโอ้โหแล้วน่าทึ่งอีกนะ ไปพูดกับครูสลาครูสลาอาจจะมานะคะในเรื่องคายอ้อและก็หลายๆท่านเลยนะคะ โอ้โห อยากดูอยากดูแล้วใช่ไหมคะนะคะนี่แหละค่ะครูชูก็มาเมาส์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอ๋อแล้วก็มีอยู่เรื่องนึงนะคะวันนั้นครูชูเคยบอกไปแล้วว่าพ่อกรรชัยเนี่ยนะคะไปจับลูกปิงปองนะคะที่นะคะต้นตะเคียนนะคะได้ห้าเก้าใช่ไหมคะและตอนนี้นะคะครูชูก็อุ้ยทำไมห้าเก้าเนี่ยมาอีกแล้วนะคะอันนี้คือความเชื่อของแต่ละบุคคลมาเล่าสู่กันฟังนะเขาบอกว่านะคะแม่ฮักบุรีรัมย์นะคะเอาแบงค์ยี่สิบให้น้องอุ๋งอิงนะคะ เอฟ ซี ก็ตาดีนะคะไปดูแบงค์ค่ะว่าแบงค์อันนี้คือแบงค์อะไรนะแบงค์ยี่สิบค่ะและมีตัวเลขอะไรโอ้โหตาสองตาดีกันเลยนะคะเลขอันนั้นก็คือเก้าห้าห้าหกนะคะเก้าห้าห้าหกก็เหมือนกับพ่อกรรชัยคล้ายกันเลยนะคะห้าเก้า เก้าห้าโอ้โหคล้ายกันเลยนะคะแล้วก็มีสิ่งที่คล้ายอีกนะคะช้างนะคะออกลูกแฝดชายหญิงนะคะช้างออกลูกแฝดชายหญิงโอ้โหเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองเลยค่ะเขาเรียกว่านะคะคู่แรกของโลกเลยนะคะคู่แรกของโลกเป็นแฝดนะคะอันนี้รู้สึกว่านะคะโอ้โหทึ่งเลยนะคะเขาบอกว่าห้าเก้าเหมือนกันนะคะอันนี้นะคะอันนี้ครูชูก็นำเสนอนะคะมาเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็มีอะไรอีกโอ้โหที่นครพนมใช่ไหมคะเขาเรียกว่า หัวปีแทงหยวกนะแทงหยวกขึ้นนะคะก็เรียกเก้าแปดแปดเก้านะคะตรงกันอีกแล้วนะคะตรงกับน้องอุ๋งอิงเลยนะคะเก้าแปดแปดเก้านะคะครูชูก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะอันนี้ครูชูเอามาเป็นแนวทางเพื่อที่จะให้ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะช่องนี้ไม่มีการพนันนะคะแต่ครูชุมาเสนอเกี่ยวกับนะคะแนวทางให้ไปซื้อลอตเตอรี่ของรัฐบาลนะคะครูชุก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะว่า เลขมาจากไหนบ้างแนวทางนะคะคล้ายๆกันเลยนะคะงวดนี้นะคะขอให้สุขสมหวังดังใจหมายขอให้ เอฟ ซี ของอิง เอฟ ซี ของครูชุติมาพรร่ำรวยร่ำรวยมีโชคมีลาภนะคะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะแล้วครูชุจะบอกว่าโอ้ยอะไรอะไรครูชุก็ขอให้ทุกท่านนะคะทุกท่านประสบแต่ความโชคดีร่ำรวยเงินทองนะคะคิดสิ่งใดสมหวังสมหวังทุกประการนะคะรวยรวยกันทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้จะรีบไปไหนครูชุไปอุดรธานีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย